ท่านรอซูลได้กล่าวว่า แท้จริงในเมล็ดฮับบะตุสเซาดะอฺมียารักษาสำหรับทุกโรคยกเว้นความตาย บันทึกโดยอัลบุคอรีและมุสลิม จากยอดขายอันดับหนึ่งของ White Channel เพียงพอแล้วที่จะยืนยันว่าฮับบะตุสเซาดะอฺของเรานั้นดีอย่างไร วันนี้มาพร้อมกับแบรนด์ SHIFAA ฮับบะตุสเซาดะอฺ 100% ฮับบะตุสเซาดะอฺสมุนไพรแห่งแพทย์นบี เราคัดสรรด้วยเมล็ดพันธุ์เกรด A จากแหล่งวัตถุดิบที่มีชื่อเสียง ผ่านการใช้กรรมวิธีสกัดเย็น คงคุณค่าอย่างครบถ้วน ฮับบะตุสเซาดะอฺรักษาโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ภูมิแพ้ บำรุงร่างกายและช่วยให้นอนหลับสนิท มีทั้งขนาด 60 และ 100 แคปซูล ทานง่าย สะดวก ปลอดภัย ไม่มีสารตกค้าง รับประทานวันละ 2 แคปซูล เช้าและก่อนนอน สนใจสั่งซื้อได้ที่ 088 088 2493 085 227 7005